หมายเลข 23 น้องแพร นางสาวกชพันธ์ไพฑูรย์ บริษัทอุดรกระจกรถยนต์เป็นผู้ส่งเข้าประกวดค่ะ
หมายเลข 40 นางสาวณัฐพร มณีจันทร์ อำเภอพิบูลรักษ์ส่งเข้าประ
แดดมากเลยไม่สวยเลย ว่าดูวันแรกที่รอบ ดูคนที่ ดูกลางวันสวย
เข้าประกวดค่ะ
หมายเลข 57 บี ปาริชาติธรรมวงศา ที่ดินจังหวัดอุดรธานี ร่วมกับ
นางสาวพัฒนัญญาแก้วมี เทศบาลตำบลหนองบัวส่งเข้าประกวดค่ะ
ค่ะท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทั้ง 20 คน
คณะกรรมการได้คัดเลือกสาวงาม 20 สาวงามเข้ารอบตัดสินในวันนี้ การเตรียมการด้านต่างๆได้ดำเนินการมาด้วยความเรียบร้อยเพราะได้รับความร่วมมือจากคณะกรรมการทุกฝ่าย
วันนี้ผมรู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้รับเชิญมาเป็นประธานในการเปิดการประกวดธิดาผ้าหมี่ขิดในงานทุ่งศรีเมืองจังหวัดอุดรธานีประจำปี 2557 คืนความสุขให้ประชาชนในวันนี้
สวัสดีครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับผมอนบกิติกุลครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ บุ๋มปนัดดาวบุพดีค่ะ อดีตธิดาผ้าหมี่ขิดค่ะ
ปีไหนครับ
เมื่อ 2,000 ปีก่อนค่ะ
โอ้โหยาวนานมากสมคุณค่ามากๆนะครับวันนี้เราสองคนรู้สึกดีใจมากนะครับที่ได้รับหน้าที่เป็นพิธีกรในการประกวดธิดาผ้าหมี่ขิดอุดรธานีประจำปี
ยาวนานมาก ค่ะ ค่ะ
2557 สถานีตำรวจภูธรเมืองอุดรธานีและบึงอุดรมอเตอร์เวิลด์ส่งเข้าประกวดปรบมือให้กับหมายเลข 3 ของเราด้วยนะครับ
งามจริงๆเลยนะคะ ใช้ผ้าหมี่ขิดกันสวยจริงๆค่ะ
ใช่ครับ งดงามครับคุณบุ๋มครับ
ใช่ค่ะ สีฟ้าแบบ
กับความชอบของตัวเองได้เลยนะครับแล้วก็ออกแบบได้หลากหลายรูปแบบด้วยนะครับ
ค่ะ นะ
มาต่อกันที่หมายเลข 7 กันเลยนะครับ ขอเชิญพบกับหมายเลข 7 นางสาวจรัญญารักโคตรครับ ผู้มีเกียรติและคณะกรรมการได้ชมกันนะครับซึ่งวันนี้ได้รับเกียรติจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีท่านผู้ว่านพวัฒน์สิงห์ศักดานะครับ
ค่ะ ค่ะ
พร้อมกับท่านรองผู้ว่านรงค์พลละเอียดนะครับและท่านรองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดอุดรธานีท่านศิริลักษณ์พลละเอียดนะครับมานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีท่านนายกวิเชียรเขาครับท่านที่ปรึกษาพิเศษของท่านนายกครับและมาถึงหมายเลข 9 กันบ้างนะครับนางสาวปรีวราชิมรักแก้วครับเทศบาลตำบลนาขาส่งเข้าประกวดครับ
ค่ะ
โอ้โหคุณบุ๋มอ๋อได้แรงมากนะครับ
ค่ะ ไฟแรงสูงจริงๆนะคะ
ไฟแรงสูงตอนนี้ต้องเป็นด็อกเตอร์แล้วด้วยนะครับถ้าเรียกถูกๆต้องเป็นด็อกเตอร์ปนัดดาวงศ์ผู้ดีนะครับ
เลยนะคะ
สวยงามนะครับชอบหมายเลขไหนนะครับอย่าลืมนะครับดอกกุหลาบของเราครับ
ค่ะ 500 บาทนะคะ นี่สีชมพูแบบนี้นะคะ 500 บาทค่ะ แต่สีขาวนะคะ 100
ปีส่งเข้าประกวดครับชื่อเล่นน่ารักมากนะครับชื่อเล่นชื่อน้องแบมโบ้นะครับอายุ 16 ปีเท่านั้นนะครับ
โอ้ ชื่ออะไรนะคะ
แบมโบ้ครับ
เด็กสมัยใหม่
ครับ
ค่ะ
ถ้าเป็นคุณพักคุณบุ๋มเป็นชื่อ
<laughs> บุ๋มเบอร์
ยุคปัจจุบันก็บุ๋มโบ้
บุ๋มเบอร์ ค่ะ
อันนั้นดูไม่ค่อยน่ารักเท่าแบมโบ้นะครับ
แต่ไม่ตายขอเมา
อุดรเขาอากาศดีเพราะฉะนั้นเนี่ย
อุ้ยสาวอุดรนี่หุ่นดีนะทำไปเล่นไปนะเวลาประกวดนางสาวไทยแต่ละปีนะพอบอกมาจากอุดรปุ๊บโอ้โหดูไปเลยหุ่นนั่นกันลูกคะ
ใช่ครับ
เอาละค่ะหมายเลขต่อไป
นี่คือ 10ท่านแรกนะครับเดี๋ยวเราจะพบกับสาวงามอีก10ท่านนะครับเป็นกลุ่มที่2กันนะครับ
10ท่านแรก นะคะ ส่งเข้าประกวดค่ะ
ชื่อเล่นชื่อหน่อยนะครับพรมณีจันทร์อำเภอพิบูลรักษ์ส่งเข้าประกวดน้องโบอายุ22ปีครับ
ค่ะเชิญเลยค่ะชมเยอะ
ใช่ครับ
นะคะว่าแต่งตัวเหมาะสมแล้วก็ดูสวยงามด้วย
และที่สำคัญเวลาสมมติเข้ากองถ่ายเนี่ยก็จะใช้เปลี่ยนเสื้อผ้าได้อย่างสะดวกรวดเร็วด้วยนะครับ
ค่ะ อย่างของบุ๋มเองเนี่ยค่ะจะซื้อกลับประจำเลยค่ะจะเป็นผ้าถุงที่หมักโคลน
ครับ อ๋อ
เพราะผ้าเขาจะนิ่มเป็นพิเศษนะคะ
นะครับเดี๋ยวมีการแจกหม้อผ้าหมักโคลนด้วยนะครับให้กับผู้เข้าประกวดนะครับ
แถมโคลนมาด้วยได้ไหมคะ
ที่มี
ค่ะต่อไปหมายเลข41ค่ะเชิญค่ะ นางสาวกุลธิดาพลสิทธิ์นะคะ
เตยนะครับอายุแค่19ปีเท่า
อุดรธานีส่งเข้าประกวดจ้า
ยิ้มหวานมากนะครับเธอชื่อเล่นชื่อต่ายนะครับมาพร้อมกับความมั่นใจธิดาผ้ามีขิดประจำปี 2557 นะครับ
คนต่อไปบอกให้ยืนก่อนแล้วค่อยมอบเห็นไหมจับย่อไหมเห็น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 ไหมข้อเข่ายืดยกลุกยืดอยู่
โอ้โห
เพื่อความสนุกค่ะคุณ
ครับจะได้ให้สาวๆนะครับมีอารมณ์เบิกบานนะครับคุณผู้ชมก็จะได้มีความสุขกับการชมการประกวดธิดาผ้ามีขิดจังหวัดอุดรธานีประจำปี
ใช่
2557 ด้วยนะครับ
ต้องเลยค่ะเพราะว่าหนักใจเหลือเกินไม่รู้จะเลือกคนไหนอะไรเงี้ยมันสวยทุกคน อันนี้ได้เป่ายี่ฉุบกันแล้วนะ
ครับ
เป่ายี่ฉุบกันได้เลยค่ะคนไหนก็สวยเก่งๆทั้งนั้นเอาละค่ะและมาอีกสาวงามท่านสุดท้ายสำหรับรอบนี้นะคะหมายเลข66ค่ะนางสาวเบญจพรชวนชัยภูมิค่ะ
ดูสวยมาก สาวสวยได้เลยไม่ว่าจะเป็นสาวสวยที่อยู่ตรงกลางนะครับด้านซ้ายด้านขวาได้หมดเลยนะครับผมไปไหนครับ ไปรับดอกไม้ให้สาวสวยเหรอครับ
มีดอกไม้เดินมาดิฉันก็จะไปถามค่ะว่าเขาให้เบอร์ไหน
เชิญเลยนะครับดอกไม้
เบอร์ไหนคะ
หมายเลข1นะครับหมายเลข2เชิญนะครับ
หมายเลขอะไรคะ
23ปรากฏให้คุณบุ๋มแทนนะครับเอาปรบมือต้อนรับดร.ปนัดดาวงศ์ผู้ดีด้วยนะครับ ธิดาผ้ามีขิดประจำปี 2475 นะครับ
นี่เป็นสะโพกเข่าซุดเลยอ่ะ
เชิญนะครับ
หมายเลขไหน
คุณบุ๋มจะ
34ค่ะ34
34ครับเชิญได้เลยนะครับ 34
หมายเลข3 ค่ะหมายเลข3
เบอร์3ครับ
เห็นไหมล่ะพอมาตรงนี้ได้ดอกไม้มาดีเหลือเกิน
เบอร์ 3ด้วยครับ เชิญเบอร์อะไรอีกครับโบกไม้โบกมือได้เลยนะครับ
หมายเลข3 จ้า
เบอร์ 3นะครับ
34อยู่ไหนคะ34 58 58จ้ะ
ครับ 58อยู่ด้านไหนครับเชิญได้เลยนะครับ
เอาละค่ะเดี๋ยวเราจะนับถอยหลังแล้วนะจ๊ะ
6 5 4 3 2 1
ฝันของคนคนหนึ่ง ที่เค ยังรอพึ่ง ขอบคุณสุฟังสุขสุฟังคอยส่งแรงใจเธอไปใส่พี่ก็คอยเป็นห่วงจากพี่เดินจนมาถึงวันท้ายมันเจ็บใจกายมาเธอเอากับพี่จบกันพอนี้เสนออายหากเขา
ลมมันเย็นเนาะ
โอ้โหวันนี้เดินง่ายมากครับ
ปีนี้หนาวกว่าปีที่แล้วเนาะ
ใช่ครับปีนี้ลมเย็นมานะครับในช่วงค่ำๆไม่ทราบว่าคุณผู้ชมครับกองเชียร์ยังอยู่กันไหมครับขอเสียงกองเชียร์ให้กับธิดาผ้ามีขิดของเราด้วยครับปรบมือดังๆพร้อมกันด้วยนะครับ
ว้าว
เรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โหอันนี้เดินเหมือนมากนะครับน้องๆบอกฉันไม่เดินอย่างนี้ฉันเดินเร็วกว่านั้น ครับ ไม่ได้ครับต้องเดินกระฉับกระเฉงเพราะว่าปีนี้ 2557 นะครับ
ผ้าโบราณบ้านโนนกอกนะคะส่งเข้าประกวดค่ะ แล้วก็มอบสายสะพายกันก่อนเลยนะคะ
ลำดับแรก ครับขอเรียนเชิญนะครับคุณอรพินพิพัฒน์วิไลกุลนะครับมอบสายสะพายประจำตำแหน่งนะครับท่านเป็นประธานสตรีห้ากาอุดรธานีนะครับ
ท่านทำงานเร็วมากเลยนะคะตากล้องดิฉันมาไม่ทันเจ้าค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับถ้วยเกียรติยศประจำตำแหน่งด้วยนะครับ และลำดับต่อไปเชิญ
ราภาแก้วสอนค่ะสำนักศิลปะและวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีส่งเข้าประกวดค่ะ นางสาวโพชพันธ์ไพฑูรย์ค่ะบริษัทอุดรกระจกรถยนต์จำกัดส่งเข้าประกวดค่ะ
ดีด้วยนะครับ
ท่านต่อไปค่ะได้แก่หมายเลข ส่วนจำกัด IQ South East OA อุดรธานีส่งเข้าประกวดค่ะ
ผ่านไปแล้ว4หมายเลขนะครับ
ท่านที่5นะคะได้แก่หมายเลข19ค่ะนางสาววิชาดาสังกสิงสุค่ะกลุ่มทอผ้าโบราณบ้านโนนกอกส่งเข้าประกวดค่ะ
โดนใจหลายๆท่านด้วยนะครับได้รับรางวัลพิเศษไปแล้วด้วย1รางวัลนะครับ
ค่ะ ท่านที่6นะคะได้แก่หมายเลข66ค่ะนางสาวเบญจพรชวนชัยภูมิค่ะอำเภอชัยวานส่งเข้าประกวดค่ะ
ยินดีด้วยครับ
มาถึงท่านที่7ได้แก่หมายเลข57ค่ะนางสาวปาริชาธรรมวงศาค่ะที่ดินจังหวัดอุดรธานีสำนักงานชลประทานที่5ส่งเข้าประกวดค่ะ มาลุ้นกันนะคะ3ท่านสุดท้ายค่ะ ได้แก่หมายเลข3วัดกันมาเลยนะคะตรงนั้น ต่อไปค่ะได้แก่หมายเลข40ค่ะนางสาวณัฐพรมณีจันทร์ค่ะประกวดค่ะ
และขอเสียงปรบมือให้กับอีก10สาวสวยที่เข้ารอบ20คนสุดท้ายด้วยนะครับขอบคุณผู้เข้าประกวดทุกท่านเลยนะครับขอเชิญ10สาวที่ผ่านเข้ารอบสุดท้ายนะครับขยับมาใกล้กันสักเล็กน้อยนะครับท่านเทียบจุฑาขาวขำครับที่ปรึกษาพิเศษท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีให้เกียรติมอบสายสะพายด้านบนเวทีครับปรบมือให้กับท่านเทียบจุฑาด้วยนะครับ
ค่ะตอนนี้ขอให้10สาวงามที่เข้ารอบ10คนสุดท้ายถอยหลังให้พี่หน่อยนะคะ
ใช่ครับ ยินดีด้วยนะครับเป็นขวัญใจมหาชนของเราในการประกวดธิดาผ้ามีขิดประจำปี 2557 นะครับ
ค่ะ และตอนนี้นะคะต้องขอขอบ
ยินดีด้วย อันดับแรกนะครับก็ได้รับถ้วยเกียรติยศประจำตำแหน่งกันก่อนนะครับสำหรับขวัญใจมหาชนของเรานะครับโดยท่านอนันต์ศรีพันธ์นะครับ และยังไม่หมดนะครับเพราะว่าขวัญใจมหาชนที่ได้ดอกไม้มากมายนะครับจากผู้ชมของเรานะครับก็จะได้เงินรางวัลอีก 30,000 บาทนะครับ
หัวเราะลำพัง สดชื่นกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา ตั้งแต่ได้พบกับเธอนั้นเรื่องจริงกับความฝัน เกิดขึ้นด้วยกันทันตา ฉันอยากจะหยุดเวลานี้ ตั้งแต่วินาทีที่ชีวิตมีเธอเข้ามาเธอทำให้คนที่เหนื่อยล้า นั้นกล้าจะเปิดหัวใจ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ ท้องทะเลท้องฟ้ามีเพียงแค่เราท่ามกลางหาดทรายขาวแสงดวงดาวพรางพราวประกายสวยงามพยานคือฟ้าที่เฝ้าดู แล้วเธอคิดอย่างไรเมื่อได้รู้บอกที อยากฟังจากปากเธอ หากเธอก็รักเธอก็รู้สึกดีเหมือนกันแต่เธอก็เก็บรักษา ยอมจะทนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้โอ้โอ้
หมายเลข19ค่ะนางสาววิชาดาสังกัดศรีสุค่ะกลุ่มทอผ้าโบราณบ้านองค์กอกส่งเข้าประกวดนะคะได้รับรางวัลขวัญใจฉบับสื่อมวลชนในค่ำคืนนี้ค่ะ
เฮ้ยอันนี้หน้าคล้ายดาราช่องเจ็ดหนึ่งคนเลย
ใช่ครับงดงามมากเลยนะครับเดี๋ยวกำลัง
น้องฝ้าย
ไม่
จะมีใหม่แล้วไม่ใช่หรือ
กำลังจะมีใหม่อะไรล่ะ
ถูกต้องนะครับมีแล้วไม่ใช่กำลังจะ
กำลังจะ
ครับโดยคุณสมศักดิ์ถนัดช่างนะครับให้เกียรติมอบ
อยากรู้ว่าน้องเขายิ้มตั้งแต่กี่โมงน้องอยากเล่นละครไหมฮะตอนนี้พี่เป็นผู้จัดอยู่นะ
สายสะพายครับ
นี่ อย่าเอาคำว่าผู้จัดมาหากินแถวนี้ได้ไหม
อ๋อเป็นแผนนะครับ
จ้ะจ้ะจ้ะ
ไม่สนตัวแม่มั้งเหรอคะ
กลัวมาแล้วโดนด่า
ไม่จัดมาพอแล้ว
เราโฟกัสทางนี้ก่อนขอเสียงตบมือเลยครับผม
มอบรางวัลกันนะครับ
ไม่ใช่รายการคุยกันเอง
และเราผู้สวยงามมากนะครับ และเดี๋ยวเราจะมอบรองอันดับ2ต่อเลยนะครับเพราะว่าผม
และรองธิดาผ้ามีขิดอันดับที่2ได้แก่หมายเลข19ค่ะนางสาววิชาดาสังกสิงสู่ค่ะกลุ่มทอผ้าโบราณบ้านโนนกอกนะคะ รับไปหลายตำแหน่งเลยในค่ำคืนนี้สำหรับสาวงามท่านนี้ค่ะเคียงกันไปเลย
ใช่ครับ ใช่ครับและตำแหน่งรองอันดับ2นะครับจะได้บัตรกำนัลฟิตเนสที่บ้านเชียงโรงแรมบ้านเชียงด้วยนะครับมูลค่า 11,000 บาทโดยคุณหงวดียงจินดานะครับผู้จัดการโรงแรมบ้านเชียงนะครับจะเป็นผู้ให้เกียรติมอบรางวัลนะครับ
ค่ะ
เช่นเดียวกันนะครับโอกาสนี้ขอเชิญคุณเอกดนัยงานการครับนะครับสำหรับรองอันดับ2ขอเชิญคุณหงวดียงจินดาครับผู้จัดการโรงแรมบ้านเชียงมอบบัตรกำนัล
นางสาวมุกดาชัยโชคครับผม
ยินดีด้วยนะครับ
นี่แหละครับ
สูง179เลยนะ
ฮะผมสูง186
เหมาะกันดีครับเพราะว่ายืนคู่กันไม่ตกหลุมอากาศแบบผมนะครับลำดับแรกนะครับคุณศิริลักษณ์
ฮะ ครับผม
อ๋อดิฉันนึกว่าตำแหน่งสะใภ้บ้านวีรภาพนะคะผมไม่ใช่
ไม่ใช่อันนั้นตำแหน่งพิเศษนะครับ
ค่ะ
นี่คือรองอันดับหนึ่งธิดาภาพมีขิดนะครับ
คุณวีรภาพจะไปมอบสายสะพายด้วยไหมคะสะใภ้บ้านคุณ
ตั๋วเครื่องบินผมมอบจากอุดรแล้วก็มาลงบ้านพี่แล้วไม่ได้กลับอีกเลยนะฮะ
โอ้ เป็นรางวัลที่น่ากลัวมากนะครับ
นั่นน่ะสิ
โอ้โหมีกี่ที่นั่งครับรางวัลนี้
น้องบอกขอสละตำแหน่ง
ที่นั่งเดียวครับผมและเป็นเดียวครับผม
โอ้โหดีมากครับลำดับต่อไปขอได้เชิญท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีท่านณรงค์พลละเอียดให้เกียรติมอบเพื่อเกียรติยศนะครับ
ค่ะ ถ้าไปบ้านวีรภาพนี่ไปแล้วกลับไม่ถูกเลยนะคะ
น่ากลัวกว่านะครับ และขอได้เชิญคุณขจิตชัยนิคมครับที่ปรึกษาขอขอบคุณนะครับท่านที่ปรึกษานะครับลำดับต่อไปขอเรียนเชิญคุณ
บ้านคุณวีรภาพอันนั้น แนะนำให้นั่งรถไฟดีกว่า
ขอบคุณมากครับลำดับต่อไปเรียนเชิญคุณอชิรวัฒน์นะครับ
ค่ะ
ธิดาผ้าหมี่ขิดประจำปี
23ค่ะนางสาวปุญญพันธ์ไพฑูรย์ค่ะ
ยินดีด้วยนะครับหมายเลข 23 ธิดาผ้าหมี่ขิดของเรานะครับเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีท่านนพวัฒน์สิงห์ศักดาได้มอบมงกุฎสายสะพายและถ้วยเกียรติยศประจำตำแหน่งให้กับธิดาผ้าหมี่ขิดปรบมือกับธิดาผ้าหมี่ขิดของพวกเราอุดรธานีเขาคำที่ปรึกษาพิเศษนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีนะครับได้ ให้เกียรติช่วยท่านผู้ว่านะครับในการสวมมงกุฎให้กับธิดาผ้าหมี่ขิดประจำปี 2550 ยศประจำตำแหน่งนะครับจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีพร้อมกับสายสะพายประจำตำแหน่งนะครับ ท่านผู้ว่าจะให้เกียรติคล้องสายสะพายประจำตำแหน่งให้กับธิดาผ้าหมี่ขิดของเราสวยงามมากทีเดียวนะครับ
ค่ะสำหรับ
ขอเสียงปรบมือกับสาวสวยของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับธิดาผ้าหมี่ขิดครับ
สาวงามที่เหลือจะอยาก
รางวัลนะครับจำนวน 100,000 บาทให้กับธิดาผ้าหมี่ขิดนะครับ
ค่ำคืนนี้เธอได้ไป130,000แล้ว
ยินดีด้วยนะครับ
ค่ะบวกตังกันเสร็จสับ
มอบรางวัลโดยคุณวีและคุณไอซ์นะครับจะร่วมเป็นเกียรติในการมอบรางวัลนี้ด้วยนะครับ และในลำดับต่อไปนะครับขอเชิญคุณเอกดนัยงานการครับผู้จัดการที่ปรึกษาทางธุรกิจอุดรธานีบริษัทการบินกรุงเทพจำกัดมหาชนอ่อนนะครับหลังจากที่
ค่ะ รางวัลพิเศษอย่างนี้
ได้เตรียมความพร้อมในการประกวดอย่างเต็มที่นะครับคุณบุ๋มครับ
สักครู่นะคะ
157 ด้วยนะครับปรบมือกับธิดาผ้ามีกิจประจำปี 2556 ของเราด้วยนะครับ
โอ้ถ้าสูงขนาดนี้ยืนด้านล่างยังถึงเลยค่ะ
สวยงามมากนะครับทุกปีเลยนะครับอาจารย์ครับเพราะว่าเราคัดเลือกสาวสวยที่มีความพร้อมทุกๆด้านนะครับ
ค่ะ
สำหรับกลุ่มแรกนี่ก็ถ่ายภาพไปแล้วนะครับขอเชิญกลุ่มต่อไปนะครับกลุ่มที่2 นะครับคณะกรรมการ
ค่ะ